กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผม วันนี้พบกับ รายการ AllNew TV วันนี้เล่นใครครับผม คุณก้าวนะครับ อ่า พอดีน้องผมชวนเล่น
สวัสดีค่ะ
เอาการทางฟ้าหาย เอาฟ้ามา ไปไหนเนี่ย ยาเพชรเลยเอาลงทุน มา มาเตรียมพร้อม
เริ่มเกม
เอาเล่นคนแรกเลย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกขอลูกเต๋าเลย
เป็นไงล่ะเล่นคนแรกแล้ว
ตาฉันแล้ว double สี่ เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
เดินเดินไม่เดินไหม
ตาฉันแล้ว double แปด
ดับเบิลแปด สร้างสร้างอ้าวเฮียเอ้ยกดผิด
ตาฉันแล้ว
ยกเลิกทำไมเนี่ย
เจ็ด
โธ่ เดินเดินเออเดินเดินดูตังดูตังด้วยไง
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่าต่อสร้างอะไรมาก่อนด้วย
double หก เก้า ตาฉันแล้ว ยกพื้นที่
ดับเบิลสิบสอง
สิบสอง เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
สร้างไงล่ะ
ตาฉันแล้ว
สามไปอ่า
สาม
ดูตังด้วย
ใช้การป้องกันนะ ไม่นะ ยึดพื้นที่ สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างอะไรมาครับผมแล้วก็มาครับผม
สิบ ตาฉันแล้ว ห้า
ห้าหนึ่งที เป็นไงล่ะยกแม่งเลย สร้างสร้างสร้าง
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง เก้า
คุณเก้าคุณเก้าลงแรอ๋อปีนเชือก อ่าเป็นไงรอดด้วย
ว้าวชนะแล้ว
เฮ้ยคุณเก้าเก่งไม่ใช่เล่นนะเนี่ย
ว้าวชนะแล้ว
เอาล่วงโถเอ้ย
ตาฉันแล้วแพ้แล้ว
จะได้แล้ว
double สอง ตาฉันแล้ว double สอง
ไงล่ะลง มาเพกษัตริย์ หน่าบินบิน บินบิน
ตาฉันแล้วพื้นที่เป้าหมาย
บิน สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์ค แปด
อ้าวมาลงแล้วโอ้โหยเป็นไงล่ะ
ตาฉันแล้ว
สร้างไว้รอคนนี่เอง
หก
อืมซื้อเกาะซื้อเกาะอืมเหลืออันเดียวแล้วชนะอืมมันเตือนแล้ว
สี่ เจ็ดตาฉันแล้ว
double สอง โถไปสกไกลเชียว
สี่
ไม่เป็นไร เด้ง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  สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์ค double หก double สิบสอง
ไม่แบตจะหมด
เสี่ยงดวง
รีบชนะเนี่ย
ตาฉันแล้ว
แบตหมดแต่หา
double สิบสอง
double สิบสอง สร้างสร้างสร้าง
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
เก้าไปลูก
เจ็ด
อือหือเจ็ดเอง แบตได้สองเปอร์เซ็นต์ตายหา
เก้า ตาฉันแล้ว double สี่
เอา แบตหมด ถ้าดูกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ถ้ายังแคร์ให้กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผม บายจ้า